สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ใหญ่จะมาศัลยกรรมต้นไม้ต้นนี้เนาะตกแต่งให้มันสวยงามเนาะต้นข่อยต้นนี้มันหกเนาะอยู่บ้านสวนถ้าเฮาเฮาขี้เกียจนะเฮาขี้คร้านนะมันจะเป็นบ่บ่เป็นรูปลักษณ์เลยเนาะเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้แม่ใหญ่จะศัลยกรรมให้มันนะ ศัลยกรรมต้นไม้ให้มัน คือต้นข่อยต้นนี้มันเป็น รูปร่างออกมาสวยงามเนาะนี่ แม่ย่าพาลุยวันนี้ก็จะลุยแต่งศัลยกรรมต้นไม้เนาะ นี่ เดี๋ยวก็จะหันว่าต้นไม้ต้นนี้สวยงามแล้วนะเจ้า เขาก็จะแต่งไปเรื่อยๆเนาะเขาจะเอารูปฟุตบอลเนาะ กำลังเป็นเทรนด์อยู่กำลังเป็นเทรนด์ในการเชียร์ฟุตบอลเนาะวันนี้เขาก็จะ แต่งให้มันเป็นรูปฟุตบอลไปเลย นี่แป๊บเดียวก็จะได้แล้วนะเจ้า ฟุตบอลต้นคอย นี่ เขาจะศัลยกรรมให้มันกลมดิ่งเลยนะเจ้า กลมให้เป็นลูกฟุตบอลไปเลยเนาะ ต้นคอยต้นนี้มันก็จะสวยงามเนาะ มันหกหกจีอ่ะ เริ่มแล้วนะเจ้าเริ่มละ นี่ มันจะเป็นฟุตบอลของเขาน่ะเจ้า ต้นคอยมันจะกลมสวยต้นไม้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า มันก็อยู่อยู่ที่การตกแต่งเนาะ ที่บ้านสวนนี่ก็ ทำเองหมด สองคนปู่ย่าก็จะจัดการ ดูแล แก้เหงาไปวันๆนะเจ้า เฮาบ่ต้องไปซีเรียสหยังนักหนาเนาะ อยู่ของเฮาบ่ต้องมีใครได้เดือดร้อนเนาะ นี่ มันเริ่มจะกลมแล้วนะเจ้า มันเริ่มจะเป็นฟุตบอลของเฮาแล้วเนาะ เยี่ยมก็เจ้าเยี่ยมก็เดี๋ยวเฮาตัดตัวนี้ออกมันเสร็จจ้ะ นี่ บ่ต้องถามนะเจ้าอ่ะเครื่องมือนี่ดีไหม เพราะว่าปอปูบ่จัดการ มาไว้ฮื้อเนาะ ซื้อไว้ฮื้อ เพื่อว่าจะได้ออกกำลังหน่อยบ่อันมันจะเล่นแต่ อยู่แต่ห้องแอร์เล่นแต่โทรศัพท์ นี่ สวยงามก็เจ้า เครื่องมือแม่ย่าก็มีแค่นี้ ขอบคุณเจ้า